สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Rov นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด caranochess นะครับ ตานี้ก็จะเป็นตาที่สี่เลยนะครับ เริ่มกันเลย โอเค เจอห้องไวมากเลยนะครับ กดไปเลย โอเค ยังอยู่ในไดมอนด์อยู่นะครับ โอเค ไวมากเลย อ่า เราก็จะซื้อตัวไปก่อนเลย
The thrill of battle.
อ่า ซื้อไปตีคลิปก่อนนะครับ
บางครั้ง
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ระวังด้วยล่ะ ปืนไม่ใช่ของเล่น
โอเคได้ตายเกิดกับเกาะสะท้อนงั้นหรือ
ข้าคือพูดแห่งความตาย
อนุญาต
ข้าคือ
ใส่ของกัน
Thrill of
มีทอยแล้วด้วย
แกไม่รู้
เล็ง
โอเค ของ
Thrill of
โอเค
ขอบคุณนะ ที่คอยดูแลข้าเล็ง
โอเค
ยิง
อืม ยังดีที่ให้ตายเกิดมาเอาได้ทอยด้วย นั่น ใส่ของให้ฟอร์เรนได้เลยนะ โอเค ดูท่าน่าจะต้องยอมแพ้เหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห เจอฟอร์เรน ขอเปลี่ยนใจนะครับ ผมขอลองวัดไปเลย
ฮ่า
โอเค
ฮ่า
ฟอร์เรน
คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน
มีฮายาเตะเหรอ แต่เรามีฟอเรนติโน่นะ โอ้เจอฮายาเตะ
It's all I have left.
ไปตีฮายาเตะก่อน โอ้โห งานหยาบ แต่ไม่เป็นไรเรามีตายเกิดในเกาะสะท้อนนะครับ โอเค เนี่ย เราต้องสู้ให้สุดเลยนะครับอย่างนี้ โอเค หยิบมาก่อน
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
อ่า เราเอาแรดไป
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
เดี๋ยวเราขายตัวที่ยังไม่จำเป็นออกนะครับ โอเค โชคดีที่เราได้ฟอร์เรนในช่วงต้นเกมนะครับ เขารีบอัพ อืม เลเวลสี่ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เจอคิวเลน
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
สาย ขี้ด้วย แทง
Phew.
แทง อู้ตายเลยสวยงามนั่นแหละ โอ้โห แรด สวยงามมาก แทง เรียบร้อย ฟอร์เรนไหมไม่มี อ่า ใส่ไปเลยอีกเน็ต
Someone help me with this wind!
เฮ้ย แอนเน็ต อ่า เฮ้ย ใส่แม็กดีกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ให้ถึงสี่สิบเหรียญเลยนะครับ อืม
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
เฮ้ย แรด โอเคดีไปตี ตีให้เตะก่อน แทง สวย เอาเราเรียกก่อน แทง แต่เรามีตายเกิดนะครับ โดนแทงคืนไปเรียบร้อยเลย อันดับหนึ่งก็ยังคงอยู่นะอุ้ย อุ้ย โอ้โห อืม ซื้อไว้ก่อน อ่า แม่ขายทิ้งไปเลย
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
แต่เรามีทอยนะครับ ฟอร์เรนเราจะกันพวกสำนึกผิดได้นะครับ เขามีทอยด้วยหรือเปล่า เขาไม่มี สองของกดสองสองฮิตเลย
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
อันนี้ดีนะใส่ฟอร์เรนแทงตายเลยนะ โอเค วิวติ
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
โอเค ได้อะไร ได้คาถาเวท โอ้โห เหมือนจะดี
I'm crazy, like a fox.
มาวัด
ซื้อมาก่อน
ขอบคุณนะที่คอยดูแลข้า
โอเค
This world will be purged.
อืม อืม ใส่ให้เลยอุ้ย ใส่ให้นี่ดีกว่า ยอน โอ้ กะไม่เหลือตังค์ไว้เลย ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นคอมโบอะไรนะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนรอเลี้ยว เผื่อได้เล่น โอเค ตอนนี้ก็ชนะสามตาติดนะครับ
คอยดูแลข้า
เฮ้ย อะไรนั่นอะ ระวังโดนแทง เฮ้ย วีล่าก็แรง <coughs> easy เลยนะครับ สวยงาม ยังชนะดิ อุ้ย ตัดเลือดกันนี่เหรอ หืม ตัดเลือดนี่ก็จำเป็นนะ แต่พลังงานก็จำเป็น ดูแลด้วย เวละโอ้ย เดี๋ยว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  เปิดก่อนได้ปูดเหรอ ตัดเลือดแล้วกัน โอเคให้ตัดเลือดไป เลือกพลังงานเลือกผมว่าแต่บางทีเราอาจจะเลือกพลังงานก่อนก็ได้นะครับ เปิดก่อนได้เปรียบ
คอยดูแลข้า
แต่นี้เผื่อผมไม่เจอตัดเลือดครับ โอ้ยได้เกาะนี้ด้วย แทงฟอร์เรน สวยงาม สวยงามนั่นแหละอืม เจอแล้วต่อยฟันโยกเลย โอ้ตังรวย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 
ข้าคือบัญชา
เอสเมด
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
อัพ เลเวลไปเลย อืม นี่ดีไหมหรือว่านี่
มุ่งสู่อนาคตอันสดใส
เอ่อ ให้ฟื้นฟูแล้วก็ไป โอเคประมาณนี้ ตอนนี้คอมโบก็ผสมปนเปไปมั่วเลยนะครับ
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
โอ้แก๊กถึกด้วย
Phew.
และมีย้อนอีก แต่เราก็มีย้อนเหมือนกัน อืม เรียบร้อยอุ้ยแรงมาก <coughs> ย้อนสองดาวเหรอ อือหือ อุ้ย ดูเหมือนว่า เราจะไม่ได้เล่นบีดนะครับ แต่เล่นบีดนี้ก็ อืม บีดนี่คือจบเลย แต่เราลองจะไม่เล่นบีดดูนะครับ ผมมาล้วงแถวหลังเราอีก แทงเร็วลูกพ่อ อุ้ยสำนึกผิดอีก บีดละ โอ้โห ตายหมดเลย แพ้เลย อุ้ย สิบเหรอ โอ้โห ดาวเขาเยอะกว่า นั่นแหละเกมพลิกแล้ว อืม โอเค ถอยออกไป
Someone help me with this wind!
ไม่ได้มีประโยชน์กับเราแล้ว เป็นมาหลอด เอ่อ อลิส หยิบมาหลอดมาก่อน อลิสมา
อยากได้เพื่อนใหม่ไหม
พอเลยนี่ก็ยังจำเป็นอยู่ ขึ้นเวลให้ไวที่สุดนะครับ เราจะได้เปรียบ เดี๋ยวเรารอได้ทูเลนมา นี่ เคเดโลอีกอือหือ แรดหรือลอเลี้ยว แรดหรือลอเลี้ยวนาคอสสวยงาม
ใครอยากเล่น
ทุเรนด้วยโอ้โหสวยงามมาก
Feel alive.
เฮ้ย เอานี่มา
Kneel before your master.
เอานี่มา รอเลี้ยวไปรอเลี้ยวรอเลี้ยวโอเค เอานี้ดีกว่า ถอยใส่ให้ คาถาเวท ใส่ให้ฟอร์เรน โอเค
หมัดหน่อยไหม
ให้เราเลี้ยวแบกนะครับ เกาะเกาะสะท้อนโอ้ย สะท้อนเร็วๆสะท้อนสะท้อน โอเคยอนตาย โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ยับเลย สำนึกผิดเหรอ อืม ต้องเป็น หรือว่าเราต้องเอาช้างมาช่วย รอเลี้ยวไป แพ้สองตาติดแล้ว โอ้โห
ข้าคือบัญชาแห่งสวรรค์
ผมยังไม่อยากจะเล่นคุณ
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
แรดเอ่อ ย้อนเอาไว้ อันนี้เหรอ ได้สี่ตัวแล้วนี่ ได้สี่ตัวแล้วก็จัดเลย
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
ดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
ใส่ของไม่ทันละ โอเค รอเลี้ยว ให้รอเลี้ยวแบกก่อนนะครับ โอ้โหรอเลี้ยวสามตัวเลย เมดิก มีเอเน็ตสองดาว ได้นาคอส โอเค ขายยอนทิ้งไปเลย นาคอสเป็นหัวตารางไว้ มี support มีทูเลนละ โอเค ใส่ไฮแลตไป อันนี้ใส่ให้ฟลอเรนติโน นั่นละ
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม
I feel alive.
อือมาเก็บไว้เหมือนกัน มาหลอดออก
The door to another dimension opens now.
อัพเร็วเลย เลเวลอยู่ที่เลเวลเจ็ด
The door to another dimension opens now.
แต่เราไม่ชอบ carry เลยนะ เราเลี้ยว สวยงาม เอาตัว damage ก่อน skill รัวๆโดนต่อย อือหือ <coughs> อืม อืม มีคนล้มได้ด้วยเหรอ ไม่มีเทล มีนี้ โอ้โห เปิดก่อนได้ปูด เราไม่เล่นก็ได้นะครับเทล เราเลือกได้ ไม่เป็นไร เราก็ไม่เล่น แล้วมีของ carry เลย ฟอร์เรนนี่อึดๆไปเลย ทำมาฟอร์เรนโดยเฉพาะ ที่เขาขึ้นเลเวลแปดไวจังอะ แล้วสวยแล้วไง เราเลี้ยว skill ผิดตัว อุ้ย ฟอร์เรนแทงตายหมดเลย อันนี้ อ๋อ อืม แรดก็จำเป็น เอาไว้ก่อน นอร์แมนนี่ ต้นเกมนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าสุ่ม ถ้ามันสุ่มให้เราได้ แต่ถ้า late game นี่ก็ไม่ทันได้สุ่มแล้วครับ ไปหวันก่อน ช้างมาก่อน
Speak my true name.
จานาคอสมาไหม
I. ชีวิต ไม่เคยยุติธรรมหรอกนะ
ช้าง
I will be your eternal torment.
มาก็ ดีแต่ว่า อืม
I will stop at talk to the whip.
นี่ดีกว่า ฟอร์เรนเราจะได้รับ damage ได้เยอะๆหน่อย อืม เลเวลแปดเหมือนกัน ได้ของอะไร เดี๋ยวเรารออิลูเมียหรือไม่ก็เพตา เพตาเหรอครับ เรียกเรียกเพตาง่ายดี โอเค ปึ๊บ โอ้โห ตัดเลือด ใช่หรือเปล่า <coughs> ตัดเลือดเหรอ ฟอร์เรนไม่เอา เอา นี่ดีกว่า หรือว่าเราจะสำนึกผิดไป แต่ไม่เอาดีกว่า ทูเรนสองดาวสวยงาม เอ่อ โอเมน โอเมน เอาไว้ก่อน
Relax. I'm not going to hurt you.
ปลาหมึก อัพเวลไป
Much.
แล้วก็จะเก็บตังค์รัวๆแล้วนะครับ รีบขึ้นในเวลเก้า เวลไวยิ่งได้เปรียบ อันนี้บีด ต้องรีบกำจัดให้ไวโดยที่สุดเลยนะครับ
I'm not going to hurt you. Much.
ถ้าบีดได้ม้านี่คือ โอ้โห หายนะครั้งใหญ่ เวลาเขามีช้าง แต่เรามีฟอร์เรนคอยทำความเสียหายจริงอยู่นะครับ จะไปตีช้างทำไมเล่า โอเค น่าจะผ่านฉลุย ถ้าฟอร์เรนเรายังไม่แห้ง โอเค ยังดีฟอร์เรนเรามีเกาะสะท้อนนะครับ แล้วอึดด้วย อืม เป็นลิงข้างบนนะสิ เฮ้ย เฮ้ย ไปแทงดีไหม บอสไปแทงแนวหลังเหรอ ไม่เอาดีกว่า เผื่อเราได้เพตา ซับฟ้า กับทอยซับฟ้า เอาไว้ให้นาครอส โอเค
Magic pervades everything.
เราจะตัวอะไรออก ฟอร์เรนก็จำเป็น นาครอสเหมือนจะไม่ได้ลำด้วย ของขนาดนี้แต่ก็ไม่น่าได้ลำ อืม
Magic pervades everything.
ขาดหลายอย่าง ให้เราเลี้ยวแบบไว้ก่อน เจอบีดเหรอ เพราะบีดเขาไม่มี damage เราชิวอยู่แล้ว มีแค่ปลาหมึกที่เป็น damage หลัก ไหลลื่น ไหลลื่น เราเลี้ยวไหลลื่น โอเค มีตัดเลือดก็ผ่านฉลุยอยู่นะครับ <coughs> แต่ถ้าเล่นบีดนี่อาจจบไปแล้วนะครับ มีเทล มีนาคอสด้วย โอเค มาแล้วลูกพี่ใหญ่
Such a precious, delicate little
แต่ฟอร์เรนก็มีประโยชน์นะครับ อืม มีประโยชน์ก็มี เราลองเอาฟอร์เรนยืนสักตาหนึ่ง ก่อนที่จะอำลาฟอร์เรน อู้ ฟอร์เรนสามดาว ไม่ได้ละ ไม่ได้การละ
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
ตาเราเจอนี่โอ้โหแล้วมีไก่อาเกาะสะท้อนอีก มีแครี่แล้วหลังมา
Such a precious,
ไม่ไหว
little thing. Such a precious, delicate little thing.
เจอโอ้โห อันนี้ เจอแต่ตัว อุ้ย ยืนเกาะกันไม่กลุ่มอย่างนี้ การรับดัง อุ้ย แล้วตายหมดเลย เรียบร้อยสิครับ ถ้าสามดาวก็โดนลุมไปหมด โอ้โห แรงมาก โดนลุมอยู่ดี โอ้โห แหม ตัวอยู่ครบเลย <coughs> อืม น่ากลัวคนนี้ คอมโบไม่ดีแต่ว่า สามดาวเลย เป็นฟอร์เรนิก แต่ก็ไม่เป็นไร เออเราเอาเพจ เฮ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่าวะ ผมรอ ผมรอให้มันมีเก็บตัวให้มันได้สักสามดาวก่อน เอ้ยสองดาวก่อน หรือแม่ขึ้นเวลเก้าไป แล้วเอาฟอร์เรนยืนค้างไว้ เพราะฟอร์เรนมันมีประโยชน์เลยนะครับเนี่ย
Such a precious, delicate little thing.
มันดาวเดียวลำไม่น่าจะตายนะครับ ที่ดีก็คือล้อเลี้ยวนี่แหละครับ อ๋อแล้วเจอคนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เป็นแค่สำรองอันนี้ตัวจริงเลย คราวนี้พัฒนา เราโดนเก็บไปสอง เกิดมาก็ตุยอยู่ดี โอเค ชนะหลุดหกตาติด ไม่เจออิลูเมียเลยนะครับเจออิลูเมียนี่หวานเลย โอเค นั่นแหละ สวยงาม แล้ว เอ็นเน็ตเราเมื่อไหร่จะขึ้นสองดาวกับเขาเนี่ยตัวก็เหลือเยอะนะ อือหือ โอ้น่ากลัวบีบนี่น่ากลัวมากเลยนะ ตูมเดียวนี่หายเลย อืม เราต้องเอาฟอร์เรนไว้นะครับเพราะฟอร์เรนมัน ความเสียหายจริงแล้วก็ ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้เลยนะครับ รีบขึ้นเลเวลเก้าเพื่อเอานาคอสลง อืมลอเรียวก็มีประโยชน์แต่ถ้านาคอสได้ลำนี่ลอเรียวก็ นาคอสก็มีประโยชน์มากกว่า เพราะมันลำถ้าหันหน้าถูกนี่โดนหมดเลย ตัดเลือดกับอันนี้เหรอ โอเค
Such a precious, delicate little
ตัดเลือดก็ให้เพตาไป เพตาเอาตัดเลือดไป เอ้าเราให้อันนี้เราโอ้ อะไรเนี่ย ให้เพตา ให้เพตาได้เปล่านะครับ อันนี้คาถาเวทก็อุ้ยสฟ้าให้กับนาคอสนาคอสอยู่ไหน นาคอส ตัดเลือดล่ะเอ้า
I will.
โอเค ของช้ามาก แล้วเพตาเราไปทำไมตรงนั้นล่ะลูกเอ้ย นาคอสไม่ลำเรียบร้อยเลย <coughs> โดนลุมยำเลย เป็นยังไง เราต้องรีบให้นาคอสไปลำ อืม ให้นาคอสไป เราเรียกไม่ไหวนะครับ เน้นเกมไวไปเลยดีกว่า ถ้ามันดึงเพตาไปด้วย อืม มาเรื่องเลย โอเค ตัดเลือดกับอันนี้ เอานี้ดีกว่า ทอย เวลเก้าแล้ว แล้วโอ้ได้ลิเลียน่าอีกสวยงาม
ไม่ต้องกลัว ฉันไม่กัดหรอกนะ
เอาแรดออกเลย
เอาสิ
ทำคอมโบดีกว่า
ทำให้ฉันสนุกหน่อย
เฮ้ย มีเพตา อุ้ย แล้วมีอิลูเมอีก
ปรารถนาพลังของข้างั้น
สวยงามมาก
Speak my true name.
มีเคนอีก โอ้โห
ยุติธรรมคือที่สุด
คุณระวังตัวคุณไว้ให้ดีเลย หายนะใกล้จะมาถึงคุณแล้ว เป่างามๆ ไม่ได้ล้ำด้วย ไม่เป็นไร ฟอร์เรนสามดาว โดนสองดาวแทงตายเลย โอ้ย โดนเป่าไปดิ โอเค อืม มา มีสี่ มีห้า ฟื้นฟูพลังงาน พลัง เอ่อ ฟอเรนติโน เอาออก ให้ไว <coughs> อ่า อู อิลูเมียด้วย นั่น มาแล้วไง ผมบอกแล้วว่าคุณระวังตัวไว้ให้ดี อิลูเมียมา
จงเชื่อในเวดา เชื่อในแสงสว่าง
อุ้ย อิลูเมียเหรอ ของอะไรดี รอเลี้ยวให้อิลูเมีย อ่า ตัดเลือดของรอเลี้ยวให้อิลูเมีย อันนี้ให้อิลูเมีย แล้วคาถาเวทให้เพตา เอาฟอเรนไว้ก่อน คอมโบมันเยอะจัดครับ มาตอนนี้มองไม่ทันแล้ว กันเหรอ เรียบร้อย โอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะ แทง ถ้าอันดับสองเลือดลดนี่แสดงว่าเราผ่านฉลุยนะ โอ้โห บีด บีดก็เอาไม่อยู่เลยนะ บีด คอมโบมหาปลัย <coughs> ไม่น่าไหวนะครับ ไม่ไหวหรอก ยอมแพ้ยังทัน ตึ๊บ ลุ้นกัน โอเค โอ้โห แสดงว่าคนเมื่อกี้เขาพ่ายแพ้ให้กับเรานะครับ มาอิลูเมีย
I rule over all the magic there is.
ดีแลก ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ประมาณนี้แหละ
รอที่จะได้เฉิด
ดึงอิลูเมียเราไปก็เรียบร้อยอยู่ดี มันล็อกทุกตัวเลย เรียบร้อย ตึ้ง
I rule over all the magic there is.
โอ้โห ไม่ได้ทันฟื้นฟู ไม่ได้รำก็ไม่เป็นไร กี่ตัวแล้วน้อง หุ้ยหุ้ย หุ้ย อืม ไม่ได้การแล้ว ล็อกดีแลกไว้ก่อน เพตาแล้วไม่ได้เป่าเหรอ อืม นาคอสก็ไม่ได้ลำ ดีแลกเป่าโหดมาก เอาดีแลกมา
The light shall repel all.
ดีแลกแทนฟอร์เรน เอาของนาคอสให้กับดีแลก
Did the world nurture magic? Or did magic create the world?
นาคอสให้ดีแลก
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ให้ ให้นาคอสดีกว่า โอเค อุ้ยนึกว่าเทน ไม่เป็นไร อยู่ที่การวางตัวแล้วครับตอนนี้ คอมโบเราได้เปรียบกว่า โอ้ มีทอย อุ้ย อันนี้ดีกว่า รู้จักเป้าเปิดก่อนได้ปูดอะ
ข้า
เอาม้ามารับ damage อืม
คือบัญชาแห่งสวรรค์
อืม กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
เมื่อกี้เขาดึง เขาดึงรอเลี้ยวเราไปเหรอ
ข้า
อันนี้
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ไม่เป็นไร เขาดึงรอเลี้ยวเราไป
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวน
ก็ดึง ดึงไปให้หมดเลยน้อง ดึงไปให้หมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ดึงไปให้หมดเลย ดีแลกตายเรียบร้อย นั่นแหละสวยงาม เรียบร้อย โอ้ย อยู่ที่การวางตัวจริงๆนะครับ Damage เขามีแค่ดีแลกตัวเดียวเลยนะครับ ตัวอื่นนี่ damage ไม่ไม่ได้เลยนะครับ โดนอิลูเมียร้อนตีทีเดียว stun หมดเลย โอเค เรียบร้อยที่หนึ่ง เกมที่สี่ก็ยังผ่านฉลุยอยู่นะครับ <coughs> เกมที่สี่เราก็ยังผ่านฉลุยอยู่นะครับ ตอนนี้อันดับที่หนึ่งบวกที่สามสิบห้าแต้มนะครับ ก็ยังอยู่ที่ Diamond สามเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้สวยจริงๆ เป็นตานี้เราก็ไม่เล่นบีดนะครับ ถ้าเล่นบีดนี่น่าจะจบไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ